ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นหนังเป็นหนังเรื่องแรกด้วย แล้วก็เป็นเป็นโปรเจกต์ใน เขาเรียกว่าอะไรเป็นหนังแบบที่เราอยากทำเราอยากดูด้วย แล้วก็โชคดีมากครับที่ที่ได้พี่ยอชมา produce แล้วก็ได้ได้ จี ดี เอช เป็นเป็นเป็นสตูดิโอครับมันก็เลยกลายเป็นการ collab กันที่ที่น่าจะมี ความน่าสนใจอะไรอะไรมากในฐานะ คนทำก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ยิ่งยิ่งทีมนักแสดงที่ เอาจริงนี่เป็นความโชคดีของผมมากคือนี่นี่คือนักแสดงที่ผมไม่มี choice อื่น นี่เป็น choice choice เดียวตั้งแต่เขียนบทตั้งแต่แรกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ครบทุกคนก็ผมรู้สึกว่าผมได้ใช้แต้มบุญอย่างเต็มที่แล้วครับ ก็
แต้มบุญเลย
ฝากหนังด้วยนะครับ
ทำไมทำไมต้องเป็นสี่ศูนย์สี่แบบมันเลขในใจหรือว่าให้เลขงวดนี้หรือยังไง
ครับผม
อ่า
อ่า
เอาแล้ว
ผมขอขอขอเตือนทุกท่านว่าผมพยายามตามเลข สี่ศูนย์สี่ มาสักพักแล้ว
อ๋อ
ยังไม่ประสบความสำเร็จเลย ก็คือมันเริ่มมาจากว่า เราก็คิดชื่อโรงแรมด้วยเนาะสุขีนิรันดร์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ อยากหาเลขห้องที่มันน่าจดจำด้วย แล้วก็พอหนังเรื่องนี้มันพูดถึงการวิ่งหนีผีกันนะครับ มันก็เลยมีความแบบคิดถึง คิดถึงผมคิดถึงสี่คูณร้อยก่อน สี่คูณร้อยคือการวิ่งสี่คูณร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบ เอ้ยสี่หาเลขที่มันเหมาะก็เป็น สี่ศูนย์สี่ ส่วนอาไทยเขาบอกว่าถ้าเป็น สี่หนึ่งสี่ มันจะเป็นสุดคูณเลยนะครับ เล่นให้ได้แค่นี้จริงๆที่ไม่มั่นใจ ขอโทษนะ
แล้วพี่ก็พูดผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
โอเคโอเคประมาณนั้นครับผม ครับ
ออกมาแล้วมันว่าด้วยเรื่องอะไรคะ
จริงๆถ้าพูดกันจริงๆมันก็เป็นเรื่อง ผมพูดได้แค่ว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในโรงแรมครับแล้วก็เป็นเรื่องของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความ ใช้คำว่าอะไรแปลกประหลาดและพิเศษมี character ที่ต่างกัน แล้วก็จับทุกคนโยนเข้าไปเจอกับ สถานการณ์ครับ
ต่อไปเขาบอกว่าถ้าพูดเยอะให้ตบปาก
อ๋ออ๋อโอเคหมายถึงนี้หรือเปล่า
ง้างไว้หรอ
อ๋อ อ๋อโอเค จับหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งไปเจอกับผี
ค่ะ
แล้วก็เกิดมหกรรมความสนุกขึ้นนะครับเป็นเป็นเหมือนเราเข้าไปอยู่ใน บ้านผีสิงที่มันจะมี ไม่ทันระวังตัวครับเดี๋ยวตลกเดี๋ยวผีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งใน teaser ก็เฉลยบางอย่างว่า อันนี้เชื่อได้ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆ teaser นี่
อ่า
อุ้ย
เอา
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ายังมีอีกเยอะครับยังมีอีกเยอะครับโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
อ๋อค่ะ
มันต้องเป็นหนังวิ่งหนีผีที่ต่างจากวิ่งหนีเรื่องอื่นใช่ไหมคะ
ครับผมก็เป็นหนังวิ่งหนีผีที่ ที่เราตั้งใจว่าให้มันเป็นหนังที่แบบ ผมคิดว่าผมเป็นสมมติผมเป็นพ่อครัวผมเป็นคนที่ผมอยากให้ทุกคนได้กินเยอะๆครับอิ่มๆมีอาหารหลากหลายแบบต้องแต่ละคนต้องโดนสักแบบหนึ่งแหละฮะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงบ้าง
อ่ะครับ
คนไหนจ้าหนึ่ง
เอาตอนไหน
ไม่ใช่
อ๋อ
อุตส่าห์ซ้อมเสียงมานะ
อยากรู้รู้สึกยังไง
ก็เดิม
การที่เป็นอย่างนั้น
ชินแล้วค่ะพี่ปุ๊กกี้เล่นมาแล้ว
อ๋อ อันนี้ complain นะ
อาจจะมา
เอาเชิญเชิญ
ใน teaser เห็นแล้วว่าเป็นผี
ค่ะ
อันนี้มันแน่นอนหรือยัง หรือว่าแก
เอ่อก็เชื่อได้ประมาณนึง
เออ
เราเราพูดให้ถึงนะ
ใช่ก็พยายามตลอดแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะ
ก็คือกดกดดันรับบทรับบทนี้กดดันเพราะว่าต้องกั้นขำ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ทำใจเตรียมใจแต่แรกก็พยายามแบบเอาตัวเองไปให้มีคนดูกันเยอะๆก็ยังพลาดอยู่ดี
แล้วจบเรื่องนี้ภูมิภูมิคุ้มกันเยอะขึ้นไหมครับ
คิดว่าไม่เพราะว่าอยู่บนเวทีสัมภาษณ์เมื่อกี้ก็คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะขำแล้วก็ยังขำอยู่
เออ
มันมันมันสนุกแค่ไหนคะเป็นผีเรื่องนี้
จริง ๆ อยู่ในกองพวกเราสนุกกันมากๆค่ะสนุกเกินเบอร์จนบางทีก็ทำงานเลทไปบ้างก็เลยคิดว่าคนดูก็น่าจะสนุกเหมือนกัน
คุณไหนพระเอก
มีสองคนพระเอกพระเอกมีสามคนสี่คน
ใช่ใช่
เป็นกลุ่มกลุ่มพระเอกครับ
อ่า
เป็นกลุ่มเดียวกันครับ เราเป็นเป็นบอยแบนด์ T-Pop สี่คน
เลย
ครับก็จริงๆแล้วเป็นเป็นสี่คนที่ผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกัน อย่างอาไทยก็ไม่ได้เจอกันนานเจอตั้งแต่เด็กๆเลยกลับร่วมงานก็น่ารักเหมือนเดิมเนาะใช่ไหม
ค่อยไปชมกันนะ
แต่พี่นุ้ยก็คืออาจารย์ที่แบบผมแบบอยากเจออยู่แล้วครับอย่างต้าอู่นี่ไม่เคยเจอแล้วพอเจอก็รู้สึก ดีใจ
อ๋อ
ดีใจ
เออเว้นนานจัง
มีจังหวะนึกคิดแล้วเขาไม่ค่อยเชื่อเลย
ดีใจที่ได้เจอครับ แล้วก็กลายเป็นจริงๆมันกลายเป็นความผูกพันด้วยนะคือพอจากการหนีผีกันตอนถ่ายทำเนี่ยทุกวันนี้ก็คือแบบพอหนีออกมาด้วยกันแล้วมันก็เกิดเป็นสายสัมพันธ์ระหว่างทั้งสี่คน
คือวิ่งด้วยผูกพันไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอเรื่องอะ
ใช่ครับ ไม่น่าเชื่อนะ
เมื่อกี้แต่งหน้าอยู่ในห้องก็ยังเอ่อ video call หากันอยู่แต่อยู่ห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกัน
หากันเม็ด
โอเค เราเราอู่ก่อนแล้วกัน
ครับ
เอาเตรียมเลยพี่ปุ๊กกี้พูดเยอะ
หนังเรื่องนี้มัน
เรื่องแรกของเราในชีวิต
ในเรื่องแรกสนุกแค่ไหนเห็นบอกว่าแบบ ฮาตลกขำได้ฟอร์มมุกกับพี่ๆเขาเยอะแยะไปหมด
สนุกมากผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนกับการที่ผมได้ไปได้ไปดูแบบ performance ของแบบนักแสดงที่เขามากฝีมืออะกับตา ผ่านผ่านตัวละครของเราอ่ะคือผมก็บอกว่าในในขณะที่ผมเล่นเองอ่ะผมสนุกจนจนแบบผมแทบจะลืมตัวเองไปเลยอ่ะใช่บางที
ลืมบทลืมบทด้วยลืมบทลืมบทด้วยบ้างบ้าง
แต่ว่ามัน
ใจ
น้อยใจด้วยบางทีก็ไม่ได้เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนแต่ว่า เราอย่าพูดสิเดี๋ยวเขารู้หมด
เออโอเคโอเค
รู้อะไรคนเดียว
เอาต่อเชิญครับเชิญครับ
ก็คือมันมันรู้สึกดีครับเพราะว่าในในในระหว่างการถ่ายทำมันมันได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยถ่ายภาพยนตร์มาก่อน แล้วก็อย่างหนึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นผมเป็นคนที่ดูหนังหนังตลกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเรื่องนี้มันจะตลกด้วยด้วยไม่ใช่แค่มุกตลก แต่มันจะตลกด้วยเหตุการณ์
อืม
มันจะตลกด้วยด้วยเนื้อเรื่องของมันและอีกอย่างหนึงมันมันไม่ได้แค่แบบเออมันจะผีอย่างเดียวนะจริงๆมันมีเนื้อเรื่องของมันต้องรอติดตามดู ใช่แล้วแค่อยากจะบอกว่าสำหรับวันนี้ที่พี่ๆสื่อมวลชนมาหรือทุกคนมาเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าบ้านเราเปิดให้ทุกคนเข้ามาที่โรงแรมคุณอาจจะเอ้ยไม่รู้
อ่า
ต้องคิดเอา
อ่า
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยฝากตัวเอง
ฝากสักทีนึงฝากสักทีนึงอ่ะ
ปรมาจารย์ค่ะพี่นุ้ยค่ะ
นี่อาจารย์นี่อาจารย์
มุกในเรื่อง เรื่องนี้มันขาดมุกนอกเหนือบทไปเยอะไหมคะ
อ๋อก็ จริงๆบทเขาแข็งมาอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็มาเสริมใส่ อะไรเขาเรียกอะไร inner
อ่า
energy เข้าไปอีกนะครับผมว่าเรื่องนี้ที่มารวมกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับเราต้องทำบุญร่วมกันมาไม่ใช่บุญธรรมดาต้องทำบุญถาวรด้วย และเรื่องนี้ต้องยิ่งใหญ่เพราะเรามีบิ๊กซี เอาเหอะรายได้ต้องสูงปี๊ดไม่มีตกเพราะเรามีนกแอร์ ต้องอิ่มกับความฮาเพราะว่าเรามีมาม่า แล้วก็อันดับหนึ่งรายได้ก็มีช่องวันครับ
อย่าอย่าให้รู้นะว่าเขาให้ gift voucher ซื้อกระเบื้องฟรี อย่าให้ผมรู้นะ
ซ้อมบ้านเลย
อันนี้คือตัวอย่างมุกที่อยู่ในเรื่อง
ไปเตรียมตอนไหน
สนุกสนุกครับ
พี่ค่ะเรื่องนี้เหมือนมาน้อยแต่มานะ
ใช่ค่ะความยากก็คือว่าจะทำยังไงให้คนแยกออกระหว่างพี่กับต้าเหนิง ไม่ใช่ค่ะระหว่างว่า คนหรือผีมากกว่า ก็เป็นจริงๆปกติไม่อย่างที่บอกว่าไม่รับภาพยนตร์ผีอยู่แล้วค่ะเพราะว่ากลัวแต่อันนี้เห็นบทแล้วปุ๊บเป็นบทที่อ่านแล้วนั่งหัวเราะคนเดียวในบ้าน ก็เลยอุ๊ยไม่ได้เราเป็น จี ดี เอ เป็นพี่ยอดด้วย ก็เลยโทร รับค่ะ สามวินาทีรับเลย อยากให้ชม
ครับ
ยอดซะหน่อยยอด
ยอดการันตี
ครับก็สนุกครับสนุกทุกทุกแทบทุกช่วงของมันเลยครับ มีทั้งสะดุ้งมีทั้งสนุกมีทั้งมีความสุขอะไรเงี้ยครับครบรสครับ
ครับผมจริงๆสนุกมากบรรยากาศในกองก็สนุกมากแม้กระทั่งบรรยากาศที่เราถ่ายภาคสองกันต่อ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนดิ
โอ้ยโม้ตัวอีกแล้ว
ครับผม
เขาคิดว่าจริงนะ
ใช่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 
นักแสดงคนอื่นนะเล่นหนังผีนะเราไม่รู้เป็นไงนะแต่ในเรื่องนี้ดูที่อาไทยอ่ะตีลังกาหนีผี
อ๋อ อ่ะงั้นเชิญ
เก็บเก็บไว้ดูหนังดีกว่า ครับผม ต้องบอกว่าผมผม happy มากที่ได้ถ่ายเรื่องนี้แต่ต้องบอกว่าของเราคือ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์นันนะครับเมื่อกี้มีคนมาถามบอกว่าเอ้ยมาเปิดตัววิมานหนามสองเหรอผมเฮ้ยผมไม่ใช่เจฟชาร์เตอร์ผม อาจจะละไม้ต้องบอกไว้ก่อน
ตอนซ้อมก็เล่นเอาจริงก็เล่น
เขาลือกันนี่แหละ ต้องบอกว่า เราสนุกมาก
ขยันเลย
แล้วจริงๆผมดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับ จี ดี เอส ในรอบ สิบสอง ปี ต้องบอกว่า จี ดี เอส สำหรับผม เป็นเหมือนบ้านและครอบครัว แต่ผมก็ไม่รู้ว่า สิบสอง ปีที่ผ่านมาผมทำอะไรผิดเขาไล่ผมบ้าน แล้วเหมือนไปปล่อยผมไปโตอ่ะจนทุกวันนี้เขาก็เอ้า กลับมากลับมา ครับผมก็ได้กลับมาในรอบ สิบสอง ปีก็ดีใจมากๆครับผม
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ยอดฝากกันค่ะ
ยอดครับ
โปรเจกต์นี้การได้มาร่วมงานกับ จี ดี เอส แล้วก็ทีมนักแสดงที่ร่วมกับที่แบบแน่นปึ้กมากๆค่ะพี่
ครับก็ฝากด้วยพอดีเป็นเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนุกมากๆแล้วก็ได้ได้ทำคือทำหนังมาหลายเรื่องก็จริงครับแต่ว่าได้ทำช็อตและบางอย่างในฝันจริงๆมีอยู่สามอันนะครับที่ที่มีช็อตบางอันคืออยากให้ไปดูมีช็อตอันนึงที่ตอนที่ผมเป็นผู้กำกับใหม่ๆเนี่ยมีช็อตนึงที่ผมทำไม่ได้แล้วเสืออยากทำพอดีเลยเขาทำได้ ไม่ได้อยากอยากให้ไปดูครับอยากให้ไปดูอันที่สองก็คือฉันทวิทย์ครับ
นี่
ผมอะ อยากหาวิธีเล่นบาสเนี่ยเขามานานแล้ว
เล่นหนัง
ไม่เล่นไม่ได้
แต่ว่าพอพอมาได้ร่วมงานกันผมรู้สึกว่าร่วมงานดีกว่าเล่นบาส ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ จี ดี เอช ครับรู้สึกขอบคุณมากๆที่ได้ร่วมงานกับ จี ดี เอช ครับ
ครับผม ตีลังกาไหมเอาไม่มี
รัศมีออร่า
ไม่เป็นไรครับ
พูดดีเศร้าอู่พูดดีจริงๆ
ยังไม่ได้พูดอะไร
พูดแล้วพูดดี ขยันชม
แต่ผมหลุด spoil ภาคสองไปแล้วนี่
แล้วแล้วถ่ายกันไม่บอกเลย
ใช่ไม่บอกคุณไม่ว่านะไม่บอกผมด้วย
หรือไม่มี
ไม่น่า spoil เลยหรอ
เดินได้แต่มีภาพ
ถนนตกไปแล้ว
ถ่ายอยู่
ขอบคุณต่อนะคะขอบคุณนะคะหนึ่งสองสามสองค่ะ
มองไปรอบๆ ทีนี้ไปชนะ
ไม่ได้อยู่เกี่ยว
น่ารักกว่าหมูเด้งเยอะเลย
พี่นุ้ยสามารถจากไปแบบนี้ได้จริง
ไปเลยเป็นเรื่องใหญ่
จากอย่างนี้
ออกมือถือม่วงไหมคะ
ไปแล้ว
เก้าอี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ